เช้าตรู่วันหนึ่งณชายป่า พ่อไก่ตัวหนึ่งบินขึ้นไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูง เพื่อขันรับรุ่งอรุณ และมองดูทิวทัศน์ ขณะนั้นเองหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่กำลังหิวโซเดินผ่านมาเห็นพ่อไก่เข้า มันอยากกินไก่มาก แต่มองดูความสูงแล้วรู้ดีว่ากระโดดขึ้นไปงับไม่ถึงแน่ๆหมาจิ้งจอกจึงคิดอุบายหลอกล่อให้พ่อไก่ลงมาข้างล่างแทนหมาจิ้งจอกทำหน้าตายิ้มแย้ม ร้องทักพ่อไก่ขึ้นไปว่า สวัสดีจ้าพ่อไก่เพื่อนรัก เจ้าลงมาคุยกับข้าข้างล่างหน่อยสิ ข้ามีข่าวดีจากราชาสัตว์ป่ามาบอก พ่อไก่ถามกลับด้วยความสงสัย ข่าวดีอะไรหรือหมาจิ้งจอกรีบโกหกคำโต ตอนนี้สัตว์ทุกตัวตกลงทำสัญญาสงบศึกกันแล้วนะ โอ้ ข่าวดีจริง ๆ ด้วยท่านจิ้งจอก เดี๋ยวนะ ข้าเห็นเพื่อนของเรากำลังวิ่งมาทางนี้กลุ่มใหญ่เลย จะได้มาร่วมฉลองกัน หมาจิ้งจอกเริ่มระแวง เพื่อนกลุ่มไหนหรือพ่อไก่ตอบเสียงใส อ๋อ ก็ฝูงหมาล่าเนื้อ ฝูงใหญ่เลย วิ่งมาเร็วมาก คงจะมาแจ้งข่าวดีเรื่องสัญญาเกลอเหมือนที่ท่านบอกแน่ๆ ทันทีที่ได้ยินคำว่าหมาล่าเนื้อหมาจิ้งจอกก็หน้าถอดสี หางจุกตูดเตรียมตัววิ่งหนีทันที พ่อไก่จึงตะโกนถาม อ้าว ท่านจะรีบไปไหนเล่า ไหนว่ามีสัญญาสงบศึกแล้วไง หมาล่าเนื้อก็เพื่อนกันไม่ใช่หรือหมาจิ้งจอกตะโกนตอบพลางวิ่งหนีสุดชีวิต ก็ใช่ แต่ข้ากลัวว่าพวกหมาล่าเนื้อฝูงนั้น อาจจะยังไม่รู้ข่าวเรื่องสัญญาสงบศึกเหมือนข้าน่ะสิ แล้วหมาจิ้งจอกก็วิ่งหายลับไป พ่อไก่จึงรอดพ้นจากอันตรายมาได้ด้วยสติปัญญาของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจศัตรู คนที่เคยเป็นศัตรูหรือคนแปลกหน้า หากจู่ๆมาทำดีด้วยผิดปกติ มักจะมีเจตนาแอบแฝงเสมอ